สวัสดีจ้าสวนธัญรัตน์และปริชาจ้า คลิปนี้เราสิพาชมสวนบักพร้าวจ้า สวนบักพร้าวอายุ3 ปีแล้วจ้าพี่น้อง เพิ่นว่า3 ปีติดลูก ได้กิน ก็ขึ้นอยู่กับเฮาดูแลแหละจ้าพี่น้องขึ้นอยู่กับดินพร้อม เนี่ยละจ้า3 ปีของรัฐ สิได้ประมาณนี้ เดี๋ยวพาอ้อมทางนี้ก่อนจ้า สิมีบักพร้าวมีเงาะ มีลิ้นจี่จ้าในสวน อายุ3 ปีได้ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง ใหญ่สุดก็สิ มันคือว่า3 ปีติดลูก แต่ว่าก็สิขึ้นอยู่กับเฮาดูแลนำล่ะจ้าเฮาใส่ปุ๋ย บำรุงเขาดีๆเขาก็สิได้กินอยู่ละจ้า3 ปี แต่ของรัฐก็ตามธรรมชาติเนาะ มีบักพร้าวกะทิน้ำเด้อจ้านี่ หลายต้นอยู่ปลูกไว้ให้คุณปริชัดน้องสาว เพิ่นมักกินบักพร้าวกะทิ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินบักพร้าวกะทิจักเทื่อเพิ่นอยู่เกาหลีจ้า นี่ล่ะจ้าอายุ3 ปี ใหญ่ฝรั่งแดงทับทิมสยาม นี่ต้นมะแขวนจ้า ขาดบ่ได้สำหรับ มาล่า นี่แหละจ้ามะแขวน ของคนภาคเหนือ ทางนี้ก็สิเป็นไม้เศรษฐกิจแหละจ้าพี่น้อง ที่ละถ่ายคลิป ต้นกระลับประพฤกษ์ให้เบิ่งก็สิมาสุดนี่แหละจ้านี่ไม้เศรษฐกิจ นี่หนทาง อีกคลิปหนึ่งจ้าพี่น้องพูนยาวไปหอดหนทาง เป็นพวกอย่างหน้า ตรงใดบริเวณว่างแม่แล้ว นำเบิด พวกอย่างหน้าพยุง ใส่เบิด สวนมะพร้าวก็สิอยู่ริม ขอบสาริมบ่อป่าจ้า60-70 ต้น หมากไฟกับกำลังงามจ้าพี่น้อง มันจะเป็นบักไฟจ้ามะไฟ ฝรั่งแดง ละมุด ละมุดกับท่านเด็กงามคักจ้าพ่อได้กินนี่แหละจ้าต้องเอาไปบ่มจ้าพี่น้อง ถ่ายมันสุกค่าต้น เที่ยวมาบีบเบิงมันบ่สุกจักเทื่อดอกจ้า มันมารอบใดก็มาบีบเบิง มันต้องเอาไปบ่ม เดี๋ยวมื้อแลงสิเก็บไปบ่มอยู่จ้า ทุเรียนจ้ะพี่น้อง เป็นตาได้กินบ่จ้าทุเรียน น่าจะรอดอยู่เด้อจ้า แต่ว่าก็บ่ทันได้ confirm นี่แหละจ้าทุเรียนต้นใหญ่สุดในสวนจ้า อายุ3 ปี ถ้าในฮอด3 ปีดีปานใดจ้าพี่น้อง นี่แม่เราดูแลอย่างดีแล้วยามมันตาย ชมพู่ เดี๋ยวเราสิถ่ายทุเรียน ฟังทางนี้เบิ่งจ้ากระต้นใหญ่เติบอยู่เด้อจ้า ลองไปปลูกกันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากกินทุเรียน ทุเรียนมันแพงเฮาก็ปลูกกินเองจ้าอาจสิดูแลยาก นิดนึง ชมพู่ก็เริ่มใหญ่แล้วจ้า ฝั่งทางนี้ดินบ่ค่อยดีจ้าพี่น้องมันเป็นดินเหนียว ฝั่งทางนี้ปลูกตั้งแต่ก่อนหมู่จ้า พี่น้องเบิ่งหมากละมุดต้นนี้ ดกดก แต่ว่าแห่งหน่วยบ่ใหญ่ดอก ปลูกกินจ้าบ่ใหญ่ก็กินได้คือเก่าเพราะว่ามันปลอดสาร แล้วก็บ่ได้ซื้อพร้อม เอาไปบ่ม ก็แซ่บคือเก่าแหละจ้าหวานคือเก่า เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาอิหยัง ข้าว เราบ่ได้เน้นทำเป็นอาชีพจ้าปลูกไว้กินเจ้าของ เหลือกินก็ขายจ้าพี่น้องแค่นั้น เพราะว่าเราก็มีอาชีพหลักอาชีพประจำอยู่ นี่ก็ต้นนี้ก็ดกจ้าพี่น้อง สวนละสิเน้น ป่าไม้เศรษฐกิจจ้าเป็น เน้นกินเห็ด เพราะว่าเป็นคนมาเก็บเห็ดจ้ารัฐเป็นคนมาเก็บเห็ดแม่น่า มักเบิด มักขึ้นน้ำพุน้ำเขา ใกล้สิฮอดหน้าเห็ดแล้วจ้าพี่น้อง มักคัก แต่ว่าก็เรื่องกินเห็ดเนี่ยบ่ค่อยมักได้จ้าพี่น้อง มักไปเก็บอันนี้เป็นหมากตะกบจ้าฮะผู้ใดบ่เคยเห็น ไปให้นกให้หนูกิน เจ้าของก็กินน้ำละจ้ารัดมากมากหมากตะกบ ประโยชน์หลายเด้อจ้าพี่น้อง หมากตะกบของคนอีสาน นี่พาเบิ่งสวนมะพร้าว เลาะขอบสระ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมะอึกจ้าบักอึก บักเอิกกันละจ้า ตำใส่บักฮุ่ง เสียดายท่านได้สุกจ้าพี่น้องเบิ่ง ตำใส่บักฮุ่งแซ่บแซ่บเด้อจ้านี่ นี่แหละจ้าต้นบักเอิก น้ำหลาย เอาพาเบิ่งสวนบักพร้าวต่อจ้าพี่น้อง นี่ก็ มะกอกน้ำจ้า หอยอ้นต้นเอ็นเต้นกับบ่มีผู้ใดสนใจกินจ้าบ่อยาก เอามาปลูกไว้เพราะว่า มีครบทุกอย่างซื่อๆ นี่จ้าอายุ3 ปีบักพร้าว ก็ใหญ่เติบอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ถ้ารัฐคิดว่าน่าจะประมาณอีก2 ปีจ้า ต้นนี้ก็ผักติ้วจ้านี่ ผู้ใดอยากซุปผักติ้วแต่ท่านได้มีดอกจ้า ไผเฮ็ดบ่เป็นก็มีวิธีทำในช่องแล้วเด้อจ้าเลยเฮ็ดวิธีทำซุปผักติ้วในอะโวคาโด หรือใบยอดเขาก็ซุปได้เด้อจ้าพี่น้อง แซ่บคือกันจ้ามันสิรสชาติเปรี้ยวนิดๆกินข้าวได้หลาย ลองคอ ก็ผักหวานจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ฝั่งขวาก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้จ้าอีกคนละคลิป ถ้าพี่น้องอยากเห็นก็เข้าไปเบิ่งในคลิปได้จ้าในช่องได้ ถ้าสิถ่ายเป็นจุดเป็นจุดให้เบิ่งจ้า มะพร้าว นี่แหละจ้ามะพร้าว3 ปี บ่ได้ดูแลอย่างมากมายดูแลตามกระเยื่อม ตามกำลังเจ้าของจ้า กำลังแม่แล้วล่ะ ยิ่งผู้เดียวได้จ้าอายุ65 ปี แข็งแรงคัก มีแต่คนเอิ่นเพิ่น กระดูกเหล็กจ้าแม่น้อมกระดูกเหล็ก เราเฮ็ดเวียกเก่ง รัดก็มาซอยเป็นครั้งคราวจ้าพี่น้องก็บ่ได้ว่าเฮ็ด บ่เฮ็ดเลย มาใส่ปุ๋ยใส่หยังจ้าแล้วช่วงนี้ใส่บ่ได้ดอกจ้าหน้าร้อน แล้วก็ต้นไม้ก็ใหญ่กับใส่ปุ๋ยรดน้ำก็ โอ้ยสูงมากจนว่านี่จ้าพี่น้องจ้าต้นไม้น้อยๆลำบาก พี่น้องอาจจะลำบากช่วงปี2 ปีที่ปลูกเด้อจ้าพี่น้องเพราะเขา3 ปีแล้วก็สำบายจ้าอดเอาจ้าถ้าผู้ใดสิเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตร ลำบากแค่ช่วงแรกจ้าพี่น้อง บักมี่จ้า รัดนี่ละปลูกว่าจื้อบ่ได้ว่าเป็นแดงสุริยา นี่เงาะ อีกประมาณปี2 ปีนี่แห้งสำบายจ้า ได้กินหมากกินผล เห็นแล้วก็ภูมิใจเด้อจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง แล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกายสุขภาพเจ้าของค่ะบักมี่อายุแค่3 ปีก็ใหญ่คักจ้าพี่น้อง ปีหนึ่งก็ผ่านไปเร็วคักจ้า เฮาเมื่อยแค่ช่วงแรก ก็เป็นหำ อันนี้เขาเอิ้นหำบักมี่จ้า นี่แหละจ้า สวนบักพร้าว บักม่วงก็ 3 ปีคือกันจ้าพี่น้อง ริมขอบสระนี่สิเป็นฝีมือรัฐจ้า พวกไม้กิน ผลไม้ บักม่วง เนี่ย อะโวคาโด อะโวคาโดเห็นของเขาเจ้าปีนี้ออกดอกดกคักจ้า แต่ของเจ้าของบ่ทันได้ออก เพราะว่าอันอะโวคาโดแม่ลาวปลูก ลาวเอาเพาะเมล็ดแม่จ้า มันก็เลยสิงานออก นี่เป็นทุเรียนเด้อจ้า ทุเรียนรัฐก็มีหลายต้นอยู่ อะโวคาโด อาจจะปีหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าอยากก็แวะมาสวนรัฐได้เลยเด้อจ้า ถ้าเป็นหมากหลายก็สิแจกพี่แจกน้องกินคือเก่าล่ะจ้า ถ้าอยากกินก็แวะมาชมสวนได้ อันนี้น่าจะเป็นฟ้าลั่น แต่ก็จื่อบ่ได้ บักม่วง ปีนี้บักม่วงบ่ดกจ้า สวนบักม่วงอยู่ข้างหลังก็มีอีกจ้า ก็พอได้กินอยู่ อยู่อันติดสวนบักขามเทศ หลายต้นอยู่จ้า เนี่ยอะโวคาโดเด้อจ้า จะอ้อมมาสุดบักพร้าว สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า